หอมสังหวน
มันเย็น ชาปะไม่หยิบบัวไปเลย มันอยากตัดสีม่วง มันจะมีมันจะมีสีฟ้าแล้ว
อะไรนะ
อะไรนะ
น้ำหนักขึ้น
เอาอะไรมาอ้วนอ้วนตรงไหนก่อน
อ้วนแล้ว
อ้วนตรงไหนก่อน
จะลดแล้ว ก็ช่างจะลดแล้วค่ะ
โอ้ย
จะไม่กินอะไรแล้ว
แน่ใจมั่นใจ
ไม่ไม่
ให้ฉันเอาคลิปลงไหม
อย่า
ให้ฉันเอาคลิปมาเผยแพร่ไหม เฮ้ยคุณอะคุณอะนั่นคุณเอา เอามันคนละอย่างกันดิบางหันนี่ มันคนละอย่างกับบางหันเลยดิ มาจะจะจุ๊บนี่เร็ว
ไม่เอา
เอา จังสันเหลว
มาเช่าสถานที่ถ่ายคลิปแค่เนี้ย แค่เนี้ย เอามาไหมคะเช่าสถานที่
สถานที่ยังตายกันขาด
โอ้ย น้อง ท่านได้เอา โม ให้ลำมวน แล้วจะให้สีสวน เกิดเป็นนั่นเป็นนี้มันมีแค่ แน่นอน ยิน มาแล้วก็คน ย้อนค่อยๆคะแนนนี้ แล้วจะไปสิปานี้ ท่านบ่มีซื้อได้ปิดไฟ บ่เพิ่งไป ก็ได้เด้อ ก็ได้เด้อ พอท่านเลยรอจะตอบเปิดไฟอาจารย์ เรียกสาวเช็คนะครับ ทดสอบเช็คเช็คเช็คทดสอบระบบเสียงนะครับ โอ้ลำลำมากระโดด ออกผู้คนมากระลายแล้วน้องแรกแรกกันลำลำดีอยู่ดอกทองหลังหลังมาเสียงทองจากก็เป็นลำยัง สุขหาเดือนกระลิ้นเรามาให้บ่อินกับบ่ได้ เดี๋ยวสิลำบอกเป็นตาฟังเอาว่าลองมันเกี่ยวเกี่ยวคงบ่เป็นกันอาลองมันจะตัดอาสเลเข้ามา โอ้ยนอคำนอคำน้ำไปนาจนตาแดงจึงคืนน้ำไปนาจนตาแดงจึงคืนน้ำวันหนึ่งคือต้องไอ้เกลาวิ่งมาอีกแน่นะก็จะมาขยันว่ามันชินก็ได้กินเราลำซับแค่ดีมันป่า รินรินมายาซาเด้อซุ้มเจ้า อันคอยบ่เมาเสียงสิบ่คงที่เมื่อใดบ่กินลำขี้ลายอีหลีกินลอลำนี้นี้ลองเมืองตีคันบ่เสือแรกๆเป็นหมอลำหลังๆมาเป็นหมอเล่าคอยบ่เมาลำขี้ลายเอาเหลืออาจารย์นักดนตรีลิ้นมันแน่จะเทือท่านเมื่อใดเบื่อเบื่อเอาก็เมาเมาเมา ถึงแม้ผมนี้จะขี้เมา ถึงผมกินเหล้าจนเมาไหมแต่ก็หลับได้ไม่อายใครเขา ก็มีแต่เมาเมาเมา เมาเมาเมา เมาเมาเมาแล้วก็เมาเมาเมา บ่หอนดอกอาจารย์ โอ้ยเดโนเดโนบ่ได้มัวได้จัวเด้อแม่บ่ได้มัวได้จัวเด้อแม่เดี๋ยวบางแม่ฟังลำกระสันที่ตาสันสุฟังเมาแต่ข้างบ่เคยเป็นเสียงานรับประทานบ่ดีบ่มีอุกเอาเว้าเรื่องเราผมนั้นเป็นที่หนึ่งเว้าเรื่องเราผมนั้นเป็นที่หนึ่งเป็นประเด็กจึงเดือนมาที่เมามากินผมมีบ่กลัวเมาแล้วมัวนั้นบ่เป็นผมที่ได้เสียงมันคมร้องคอดีให้หลายยี่ห้อแห่งดีลำคอหลายยี่ห้อแห่งดีลำคอผมท่องสมัยหาว่าจะเรียนมาหล่นบ่ถอยกินบ่อยๆบ่เป็นติดเด้อป่ากินไปกินมามันมันเศร้าบ่ได้ เรา ลงคองยามใด ลำวันไหลน้อยยายเอ่ยมันสีหอน ถึงผมกินเราจะเมาไหมแต่ก็ลำได้ไม่อายใครเขา เชื่อ ขึ้นมาตะเวียนเดือดขอบคุณแม่อะไรครับ ไม่ได้ท่านหนึ่งเราได้มือนี้แม่ มาเด้อผู้ว่าเสียวมาแห่กันเลย ถ้าเป็นแต่งหน้าครับพี่น้องเศร้าเช็คสักวันนะครับผม